สนับสนุนโดย บริษัท IRPC จำกัดมหาชน
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Talk ทางกรุงเทพธุรกิจทีวีค่ำคืนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในวงการหนังสือพิมพ์นะครับ เทคโนโลยีนี้เรียกว่า Isnap ผมมีแขกรับเชิญ 3 ท่านครับ ท่านแรกคุณเทพชัยหย่องครับบรรณาธิการเครือเนชั่นนะครับ ท่านที่ 2 คุณจัสตินตันนะครับเป็นผู้บริหารจากบริษัท Norex จากสิงคโปร์เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ ซึ่งคิดค้นเทคโนโลยี Isnap นะครับ ท่านต่อมานี่คุณต่อบุญพ่วงมหานะครับกรรมการบริหารเครือเนชั่นที่ดูแลด้านธุรกิจดิจิทัล ขอต้อนรับทั้ง 3 ท่านสู่รายการครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนพเงินสวัสดีครับ
ก่อนอื่นคุณเทพชัยครับ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เรียกว่า Isnap นี่จะปฏิวัติวงการหนังสือพิมพ์บ้านเรายังไงครับ
ความจริงมันง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ
ครับ
คือทุกวันนี้เวลาคุณนพคุณหรือว่าท่านผู้ชมทั่วไปอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยก็อย่างเช่น3ฉบับเนี่ยมี
ครับ
The Nation ของ
ครับเนชั่นกรุงเทพธุรกิจหรือว่าคมชัดลึกเนี่ยนะครับ
และคมชัดลึกเนี่ย ครับมัน ก็ธรรมดานะอ่านไป ตัวหนังสือก็นิ่ง
ครับ
ภาพก็นิ่งนะครับ หน้ากีฬานะครับเราก็เห็นการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ
ครับ
ควีนส์พาร์คเรนเจอร์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งกันเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อได้ว่าแฟนบอลคงอยากเห็นภาพมากกว่านี้
เคลื่อนไหว
นาทีวินาทีที่ยิงนะครับ
ครับ
ปฏิกิริยาของผู้ชมนะครับสีหน้าของคนที่ชนะแล้วก็สูญเสียนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้ Isnap จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้
ครับ
<laughs> อย่างเช่นง่ายๆอย่างเช่นข่าวกำนันเปาะเมื่อเช้าทุกวันนี้นะครับ
ถูกตำรวจจับเมื่อวานครับ
ตำรวจจับเนี่ยหนังสือพิมพ์ทุกฉบับก็จะมีภาพแค่นี้แหละนะครับแต่ว่าผมเชื่อได้ว่าผู้อ่านส่วนใหญ่ต้องการเห็นสีหน้าอารมณ์บรรยากาศของนาทีที่กำนันเปาะเนี่ยถูกตำรวจมาแถลงกับสื่อมวลชนหรือว่าปรากฏตัวต่อสื่อมวลชน
ครับ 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 ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ Isnap ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ของด้านการดูหนังสือพิมพ์อ่านหนังสือพิมพ์เนี่ย
ครับ
จะทำให้ภาพเหล่านี้มีชีวิตนะภาพนักฟุตบอลแข่งกันเนี่ยก็จะเป็นภาพจากนิ่งๆกลายเป็นการเคลื่อนไหวทันทีนะครับฟังดูแล้วมันเหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ครับ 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 ก็เสกหนังสือพิมพ์ให้มีชีวิตนะครับ เพราะนั้นต้องถามคุณจัสตินตันซึ่ง So can you talk about Isnap technology briefly? When was it created?
Okay. <clears throat> One of the main objective of creating Isnap technology is actually to enable new values to create for the readers of the newspaper. And our collaboration is working right now in Asia with 5 countries. We started from Malaysia with Star Publication, yeah, and subsequently now it's together with Thailand, with Nation Group, Multimedia Group, for all the 3 newspapers that we're planning to launch on the 4th of February. Going on soon will be Philippines, Indonesia, Jakarta, yeah, Myanmar,
Yeah. So
and also back to Singapore as well.
sorry, please let me allow. ผมบอกคุณถามคุณจัสตินตันนะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงเทคโนโลยี Isnap นี่ คุณจัสตินก็บอกว่าเริ่มต้นที่หนังสือพิมพ์ฉบับแรกที่ใช้ The Star ในมาเลเซียนะครับ เครือเนชั่นนี่เป็นลูกค้ารายที่ 2 ที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และมีอีก 3 ประเทศที่จะใช้ในอนาคตอันใกล้ เขาบอกว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับหนังสือพิมพ์นะครับ Please, so three more countries.
Yeah.
What is the most important feature of this technology?
Okay, good. A lot of times when technology, new technology like this come into the market, it's always only applied for advertiser purpose.
Yes.
But we don't see it that way. We see the value create is for the readers of the newspaper. Say, for example, like Khun Thepachai mentioned just now, this is the headline for today. Yeah.
Yes.
And in the new digital world now, everyone knows when I read a story, there's always more videos, more multimedia content that is maybe on the online space somewhere. But right now, everyone holds a smartphone device.
Yes.
And this is the connection device that can bring the digital content to the user.
I see.
But now, we bring it without having to do any search.
I see.
Yeah.
Okay. So let me in Thai. So เป็นภาษาไทยนี่คุณจัสตินก็อธิบายว่าเทคโนโลยี Isnap นี่นะครับทำให้หนังสือพิมพ์มีชีวิตชีวาได้อย่างไรนะครับ โดยผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนอย่าง iPhone หรือว่า Android หรือแม้แต่เรื่องของ iPad หรือว่า Galaxy Note นี่นะครับ ก็จะสามารถดูวิดีโอ นี่มีภาพกำนันเปาะถูกจับเมื่อวานนี้นะครับ จะมีชีวิตชีวาขึ้นมาจะเห็นภาพที่ตำรวจที่เข้าควบคุมตัวกำนันเปาะเลยใช่ไหมครับ
Show it ให้ดูเลยดีกว่า
ลอง demo เลยครับ
So let me show you a demo, okay? So once I just have to get the app. First, I download the Nation News app, yeah, which has launched on 29th of January. This app is contain all the three news sources
Yes.
from Nation, Komchadluek, and Krungthep Thurakij. And we introduced a new feature here called Isnap.
ครับ
Okay, so once I'm ready, I see any editorial content, all right, has the Isnap logo.
This one, for example.
Yes, okay. So I just activate and scan, and it will bring up to me the additional content right here. Okay. So you can see from here, the screen.
Can you hold up? Yeah.
Yeah.
Okay.
ก็หมายความว่าคุณจัสตินก็บอกว่าไม่ต้องไป Google Search อะไรนะ แค่มีหนังสือพิมพ์ที่บ้านตอนเช้านะครับ มีโลโก้ Isnap ก็เอามือถือของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ไปจ่อแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ ก็จะดาวน์โหลดอัตโนมัติเลยใช่ไหม
Yeah.
จากระบบคอมพิวเตอร์ iCloud
Can you play it? Yeah.
Yeah.
นะครับ
Okay. So from here, user can access to video,
Yes.
gallery, and also the social media. So for example, I read about this story,
I see. กำนันเปาะ very important
and yeah,
person in Thailand,
<laughs> very important person, <laughs> yes, you're right.
very influential person.
<laughs>
Okay.
And he has been captured, and I want to see the scene, where he was being captured, and the video is right here. I just play.
And straight away, it will stream for me, yeah, live video of the scene where the fugitive is being captured. Yeah.
คือเกิดจากภาพนิ่งๆของกำนันเปราะเนี่ยพอเราเข้าไปในแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
กำนันเปราะก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวทันที
มีชีวิตจิตใจขึ้นมา
ครับซึ่งใช้ได้กับทุกเหตุการณ์นะครับที่หนังสือพิมพ์สารฉบับนี้ตามเป็นข่าวมา
ครับ ครับ
ผมว่าเสน่ห์อันหนึ่งคือคลิปเนี่ยสมมติในช่วงเช้าเนี่ยเราเปิด1อัน
ครับ
แต่บังเอิญมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่อง ทางกำนันเปาะอาจจะมีความเคลื่อนไหวที่
อัปเดต
อัปเดต เราสามารถจะเอาสิ่งที่เป็นอัปเดตเนี่ยใส่เข้ามาได้เลย
ต่อเลยจากในระบบมือถือของท่านผู้อ่าน
ใช่ครับ
ผู้ชมทางบ้านนะครับ
ใช่ครับ นั่นหมายถึงว่าเราสามารถจะเอา real time information ใส่เข้าไปทุกครั้งที่เรา snap
ครับ
งั้นมันจะเกิดความสนุกสนานว่าหนังสือพิมพ์ไม่จำเป็นต้องอ่านตอนเช้าแล้วหายไป
ครับ
เราอาจจะหยิบเข้ามาใหม่ แล้วเราอยากจะตามอะไรเพิ่มเติม เราก็ snap มันก็จะมี information ที่อัปเดตเพิ่มใส่เข้าไปได้
ครับ เช่นเดียวกันใช่ไหมกับตัว iPad คุณต่อบุญ
ครับ
แอปพลิเคชันเดียวกันใช้กันได้หมด
ใช่ครับ มันถูกดีไซน์เพื่อทำให้เกิดความสะดวกนะฮะ
ครับ
device ที่มันเดินถือและง่ายกับการพกพาเนี่ย
ครับ
แอปเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในทุกตัว
ครับ
แล้วก็แพลตฟอร์มใหญ่ๆ ที่เราใส่เข้าไปก็คือ 1 iPhone ซึ่งรวมไปถึง iPad ด้วย
ครับ
Android ที่เป็น popular version เลยนะฮะไปได้ทุกตัว
ครับ
ก็พูดได้ว่าวันนี้เนี่ยใครที่เข้าไปอยู่ในโลกของสมาร์ทโฟน หมายถึงว่าเราสามารถจะหาคอนเทนต์ทุกรูปแบบได้ anytime ละ
เมื่อกี้คุณจัสตินบอกว่าเป็นการเพิ่ม value เพิ่มคุณค่าให้กับผู้อ่าน และสำหรับ advertiser ผู้ลงโฆษณาเขาได้ประโยชน์ยังไงครับคุณต่อบุญ
ครับ ผมว่าให้ทางจัสตินลอง demo สักนิดหนึ่งฮะว่าสินค้าแบรนด์เนี่ยเวลาที่เขา
ครับเชิญเลยครับ
adapt เรื่อง Isnap เข้ามาใช้เนี่ย
ครับ
รูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างไร
วันนี้ก็เป็น
อันนี้เป็น
บริษัทอะไรเอ่ย
คอนโด
คอนโดในกรุงเทพ
ครับ
นี่เป็นโฆษณาการขายคอนโดแห่งหนึ่งในเพื่อนบ้านของเราแล้วกันไม่ใช่ในเมืองไทยนะครับเอามาเป็นตัวอย่าง
ครับ ฮะโอเค
เนี่ยไอการใช้แอปพลิเคชัน Isnap เนี่ยจะทำให้เราไม่ใช่เห็นแค่ภาพตรงนี้นะครับแต่ว่าจะทำให้ผู้ชมเนี่ยผู้อ่านเนี่ยสามารถเข้าไปสัมผัสไอคอนโดหลังนี้นะครับ
ครับ ห้องจริงๆเลยใช่ไหม
ห้อง จริงๆ3มิติเข้าไปลึกเราให้คุณจัสตินแ
360 องศา
ครับ
ต่ทำให้ดูแล้วกันนะครับ
ครับเชิญครับคุณจัสติน please
So the same process, yeah. If I see an ad with the Isnap logo,
โลโก้
all right, so I activate,
yes
do a quick scan, yeah. And what you will bring to me now is a 3D model, if you can see here,
สามมิตินะครับ
yeah, of the building itself.
โอ้หมุนเลย360องศารอบด้านว่าอาคารภายนอกนี่เป็นยังไงนะครับ
I can use my finger,
ครับ
touch it,
ระบบสัมผัส
zoom in,
ขยายซูม
right. I can play around.
Can you go inside the room
Ah,
please?
good question. <laughs> So I, of course, seeing the outside, yeah, I want to see the inside of the building.
Yes. Yes.
So I tap right here, okay. What you do now is that it will bring me to the 3D view
สามมิติของห้องคอนโดภายในเลยนะครับ
of the interior.
นี่คุณจัสตินก็
Yeah, so I can view the interior.
กำลัง
360 องศาเลยครับมุมได้บนล่างซ้ายขวาครับ
ครับ ในรอบทิศนะครับ
ครับ
ซึ่งก็หมายความว่านอกจากตัวภาพข่าวแล้วนะครับ
ครับ
โฆษณาสินค้าเนี่ยก็จะเป็นช่องทางสำคัญมากในการทำให้ลูกค้าเนี่ยได้สัมผัสกับสินค้าเนี่ยอย่าง เหมือนกับเข้าไปใน
เหมือนกับไปดูห้องตัวอย่างจริงๆเลย
ข้างในจริงๆเลยอย่างกรณีที่ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับซึ่ง
ใช่ไม่ต้องเสียเวลาใช่
ครับ
มันทำให้แน่นอนคุณจัสตินใช้คำว่า create value นะครับซึ่งก็มีคุณค่าสำหรับทั้งผู้อ่าน
ครับ
แล้วก็คนที่ลงโฆษณาสินค้าด้วย
ครับ ครับอีกตัวอย่างหนึ่งน่าจะเป็นรถยนต์น่าจะช่วยได้เยอะ What about the advertisement for this one Toyota
So Toyota is one of the big brand that sponsor
กับ Toyota
most of the publisher that we work with together.
Can you have a demo?
Yeah, and again, I see the ad with the icon.
โฆษณารถยนต์ Toyota ครับ
So once I scan the what we call this is the augmented reality layer. Yeah,
Yes.
that you will see a video. I can book test drive.
โอ้ทดสอบรถทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะ
ได้เลยครับ
จ้อง
ครับ
Gallery of the photo, see the latest promotion and roadshow. Yeah. So for example, I want to see the video. Yeah. So I just tap on the video, and it will be able to show me the live streaming,
ครับ
yeah, of the TVC of the new Toyota Camry.
ครับเป็นวิดีโอมีเสียงครบ
Yeah. So once I watch the video, now of course I want to enjoy more photos, yeah, which is limited here.
ครับ
They can't put so many photos here. Yeah. So I go back, I go into the gallery, okay.
ครับ
You will load a series of pictures where you allow the user to view through the interior,
เข้าไปดูภายในรถยนต์รุ่นนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ
exterior of the car. Yeah.
ด้านหลังด้านหน้าทุกมิติของรถ
ภายนอกภายในนะครับ
ครับเหมือนกับไปดูที่โชว์รูมเลยใช่ไหมคุณต่อบุญ
ที่โชว์รูมเลย ฮะแล้วมีสเปคบอกเลยว่า
ครับ
มีกี่เครื่องยนต์เท่าไหร่
ครับ
นะผมว่าจริงๆตัวที่เสน่ห์ที่เมื่อกี้ที่คุณนพคุณถามว่ามันจะเข้ามาเปลี่ยนเรื่องของ Marketing ยังไงเนี่ย
ครับ
คือรูปแบบของการโฆษณาในปริ้นเนี่ยบางครั้งการวัดผลต่างๆเนี่ยอาจจะทำได้ค่อนข้างลำบาก
ยากนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยการที่ Isnap เข้ามาเนี่ยมันจะสามารถ engage หรือว่าทำให้ user เนี่ยมีโอกาส interact กับแบรนด์ได้เพราะว่าในนี้นะฮะมันจะมีช่องและเชื่อมสะพานระหว่าง
ปฏิสัมพันธ์กับ สินค้าครับ
Facebook Twitter ได้
ครับ
สมมติผมชอบ รถคันนี้ผมอยากจะพูดคุยผมอยากจะคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยผมสามารถทำไปที่แอปนี้ได้เลย
ครับ
หรือถ้าผมอยากจะแชร์เรื่องนี้ให้กับเพื่อนของผมที่อยู่ใน Facebook ทำได้ทันทีเหมือนกันแชร์เข้าไปใน
โซเชียลมีเดีย ครับ
Twitter งั้นรูปแบบของการแชร์กลับมาเนี่ยเราสามารถวัดผลได้หมดเลยนะฮะว่ามีคนชอบไม่ชอบหรือมีจำนวนคนเท่าไหร่ที่สนใจ
ครับ
นั้นก็จะกลายเป็นว่า Marketing เนี่ยมันจะมีเสน่ห์มากขึ้น
อันนี้เป็น real time เลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เป็นวินาทีต่อวินาทีเลยนะครับ
เมื่อสักครู่คุณจัสตินทำให้เห็นชัดเจนว่าในแอปพลิเคชันนี้เนี่ย
ครับ
นอกจากภาพที่เคลื่อนไหวเป็นวิดีโอแล้วนะครับยังเป็นแกลเลอรี่นะครับก็คือภาพที่เป็นภาพนิ่งนะครับอย่างเช่นเหตุการณ์ของการจับกำนันเปาะเนี่ยแน่นอนผมเชื่อว่ามีอิริยาบถและมีภาพเหตุการณ์เนี่ยหลายช็อตเลย
ครับ ฮะ มี ครับ เป็น10รูปนะครับ
เป็นสิบรูปที่เราอยากนำเสนอแต่ว่าพื้นที่หนังสือพิมพ์แน่นอนเราคงได้แค่นี้ภาพใหญ่ภาพเดียวเพราะฉะนั้นในแอปพลิเคชันนี้เนี่ยนอกจากวิดีโอที่คุณจัสตินให้เห็นเมื่อสักครู่แล้วเนี่ย
ครับ ไม่มีพื้นที่นะครับ ครับ
ก็ยังมีแกลเลอรี่ของภาพของเหตุการณ์กำนันเปาะนั้นอยู่นะครับเดี๋ยวคุณจัสตินจะทำให้ดู Beside the videos
Yeah.
we also can show you the gallery of the event that took place yesterday.
So
ครับอันนี้กลับมาที่เนื้อหาข่าวการ
เนื้อข่าวเรื่องนี้นะครับ
when you do the scan, the first thing you will notice is that it works fine on 3G.
จับกำนันเปาะนะครับ
Yeah, I'm using the 3G network, and it will bring out to me, like we shown earlier, is the video.
Yes.
So I can also enjoy more photo, because some photos, you couldn't make it to the print. Yeah?
ครับ
The reporter have taken a lot of nice shots on the scene itself. So photo like this, yeah,
I see.
where you can actually,
And you can also engage with social media, your friends in Facebook and Twitter.
yeah, definitely. So from here, like I want to share the photo, all I need to do is to go.
ก็แชร์รูปกับเพื่อนได้นะครับใน
ได้เลย ครับ
Facebook Twitter นะครับ
Twitter ได้เลยครับ
Yeah. So for example, I want to go my Twitter, okay, and it will of course ask me to log in,
ครับ
yeah. And once I log in, I can comment to the editorial
ครับ
on the view, yeah. I can either follow the information,
ครับ
or I can do all the things that social people like to do, yeah.
ครับ
And from here, and of course, I also can always bookmark this, put into my favorite and save it for myself to read later. Yeah. Okay.
คุณเทพชัยครับเทคโนโลยีนี่ดูน่าตื่นเต้นนะครับทำให้หนังสือพิมพ์มีชีวิตชีวาทั้งหมดนี้จะปฏิวัติการทำงานของผู้สื่อข่าวหรือว่ากองบรรณาธิการยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
ความจริงมันเป็นแอปพลิเคชันที่สอดคล้องกับไอความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในห้องข่าวของเครือ The Nation ที่เกิดขึ้นมาแล้วอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะครับเรามีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเป็น
ครับ ครับ
convergent newsroom นะครับก็คือ
หลอมรวม
หลอมรวมเพราะอย่าลืมว่า Nation เนี่ยเป็นสื่อที่มีความหลากหลายของสื่อในเครือมาก
ครับ
อย่างที่เห็นนี่ไม่ใช่มีแค่หนังสือพิมพ์3ฉบับนี้นะครับ
ก็ยังมีทีวีนะครับ
ทีวีช่องที่ท่านกำลังดูอยู่ขณะนี้นะครับ KTTV
แล้วก็ ครับกรุงเทพธุรกิจทีวี
นะครับมีช่องของเทพธุรกิจทีวีช่อง Nation Channel นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีเว็บไซต์อีกนะครับมี
ครับอีกหลายเว็บไซต์
แล้วก็มีนิตยสารรายสัปดาห์อีกทางด้านการเมืองอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรามีสื่อในเครือที่หลากหลายมากเพราะฉะนั้น บุคลากรข่าวของเรานะครับตั้งแต่ระดับบรรณาธิการลงมาจนถึงนักข่าวช่างภาพเนี่ยก็จะถูกฝึกแล้วก็อบรมให้สามารถที่ทำหน้าที่ที่เรียกว่าเป็น
ครับ
multitasking
ครับ
ก็คือคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะทำหน้าที่ได้หลายอย่างนะครับในยุคของข้อมูลข่าวสารยุคของเทคโนโลยีทางด้านสื่อที่มันหลากหลายมากเพราะฉะนั้นความหมายคือว่า
ครับ ครับ
เป็นยกตัวอย่างช่างภาพสักหนึ่งคนนะครับถ้าเป็นช่างภาพหนังสือพิมพ์ในอดีตเนี่ยหน้าที่หลักคือถ่ายภาพนิ่งอย่างเดียวเลย
ครับ ฮะ
แชะเสร็จก็กลับมาแต่ทุกวันนี้ช่างภาพของเครือ The Nation เนี่ย
ครับ
สามารถที่จะถ่ายภาพนิ่งได้ด้วยสามารถที่จะถ่ายภาพวิดีโอได้ด้วยวิดีโอที่ว่านี้อาจจะเป็นวิดีโออย่างง่ายๆถ่ายด้วย
60 วินาที
iPhone ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าภาพที่ต้องการคุณภาพหน่อยเหตุการณ์ที่สำคัญหน่อยก็จะใช้กล้องถ่ายรูปแบบที่เป็นมืออาชีพเป็น
ครับ
professional camera ถ่าย
ครับ
และทั้งหมดเนี่ยก็จะถูก นำมามีการ edit นะครับนำมาตัดต่อคัดเลือกแล้วก็นำเสนอตามสื่อต่างๆแล้วแต่ความเหมาะสมและแต่เอกลักษณ์ของแต่ละสื่อและตรงนี้แหละที่ตอบโจทย์ของที่คุณนพคุณถามว่า
คัดเลือกบรรณาธิการครับ ครับ
มันจะทำให้สื่อทั้งหลายในเครือของเราเนี่ยมันมีข่าวมีภาพที่มันหลากหลายแตกต่างกันยังไงตามเอกลักษณ์ของแต่ละฉบับของแต่ละสื่อ
ครับแล้ว วิดีโอก็ดีหรือภาพนิ่งก็ดีมีขบวนการคัดเลือกที่จะมาให้ท่านผู้อ่านหนังสือพิมพ์ที่บ้านรับชมในวันรุ่งขึ้นไงครับ
ก็แน่นอนว่าผมคิดว่าภาพไหนก็ตามที่เราคิดว่ามีความสำคัญแล้วก็ผู้อ่านผู้ชมเนี่ยสนใจเนี่ยก็จะถูกวางแผนมากเป็นพิเศษหน่อยนะครับว่าจะต้องมีภาพที่มันหลากหลาย
ครับ ครับ
แล้วถ้ามีภาพเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวด้วยสำหรับเหตุการณ์สำคัญเนี่ยก็ต้องทำเพื่อที่จะนำมาเป็นส่วนหนึ่งของแอปพลิเคชัน Nation News ซึ่งนำมาสู่สิ่งที่สามารถทำเป็น Isnap ได้
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงต่อไปจะมาเจาะลึกกันว่าแนวโน้มพฤติกรรมของคนอ่านหนังสือพิมพ์ในประเทศไทยและทั่วโลกนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ